เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยสังคมมันไปไม่ได้ ผมก็อยากเห็นรัฐธรรมนูญที่มันผ่านให้ได้คราวนี้ มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเตะถ่วงหรือทำให้รัฐธรรมนูญนี้แก้ไขล่าช้าเราที่เป็นรัฐบาลอยู่เราก็ทำอะไรได้ยากภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เราก็อยากทำอะไรได้สะดวกขึ้นนะครับชั่งใจเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับเอาให้รัฐธรรมนูญเสร็จก็ยกเลิกความเป็นศูนย์กลางของตัวเองแล้วมาช่วยกันแก้ผมอยากเห็นรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการให้มันมีพัฒนาการของมันแล้วทำให้รัฐธรรมนูญเป็นวิถีชีวิตเป็น way of life ของประชาชนนะครับเป้าหมายรัฐบาลเนี่ยเราคิดว่าเราอยากแก้ไขทั้งฉบับแต่ยกเว้นหมวด1หมวด2นะครับเพราะหมวด1หมวด2เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับรัฐ เกี่ยวกับอำนาจของ องค์สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อหลีกเลี่ยงความแตกต่างและก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งเนี่ยเราถึงว่าเรื่องนี้ไม่ควรไปแตะผมคิดว่าถ้าไม่แตะเรื่องนี้ทุกอย่างมันจะจบลงได้ด้วยดีนะครับ เราสามารถมาเป็นรัฐบาลครั้งนี้ได้ด้วยการแยกสลายความขัดแย้งเดิมที่เป็นการขัดแย้งสีเสื้อเราไม่อยากเห็นความขัดแย้งใหม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าความขัดแย้งเนี่ยมันให้บทเรียนที่เจ็บปวดกับเราว่าเราอยู่ในความขัดแย้งแล้วเราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วเราก็สูญเสียโอกาสในการที่จะทำให้ประเทศพัฒนาไปเป็นเวลา10 กว่าปีเราไม่อยากเห็นสภาพแบบนี้อีกนะครับ ผมคิดว่าท่านพูดอภิปรายต่างๆที่เสนอแนะนั้นด้วยความรู้สึกที่กังวลใจมากเกินไป มองสิ่งที่รัฐบาลจะทำ เสมือนกับเป็นผู้ร้ายที่อยากจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจผมคิดว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชนที่ท่านนายกได้ยืนยันถึงแม้จะเป็นรัฐบาล 11 พรรคก็เป็น 11 พรรคที่ร่วมตั้งกันมาด้วยการที่จะใช้ เป้าหมายที่ร่วมกันในการที่พยายามหนีออกจากความขัดแย้งให้ได้ รัฐธรรมนูญเนี่ยประเทศที่เขา มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดเนี่ยประเด็นสำคัญเขาอยู่ที่ต้องให้มันมีปล่อยให้มันมีพัฒนาการโดยตัวมันเอง พัฒนาการของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะควบคู่ไปกับพัฒนาการการเรียนรู้ของพี่น้องประชาชน ถ้าเราปล่อยให้มันดำเนินไปตามบทบาทหน้าที่ของมันเองเนี่ยประชาชนจะค่อยๆเรียนรู้ถ้าทำให้รัฐธรรมนูญเป็นวิถีชีวิตเนี่ยจะเรียนรู้ตัวบวกลบต่างๆของรัฐธรรมนูญแล้วมันก็จะพัฒนาไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นจนถึงขั้นจิตสำนึกวิสัยทัศน์ความคิดมันจะเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดนะครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญไทยใน 90 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยใน 8-90 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันขาดช่วงนะครับมันถูกการรัฐประหารเข้ามาขัดอันนี้เป็นแนวทัศนคตินะครับอาจจะบอกได้ว่าเริ่มต้นจากความรักชาติและอยากเห็นการแก้ไขเหมือนกันก็ตามแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นกระบวนการรัฐประหารเนี่ยมันตัดตอนรัฐธรรมนูญให้สะดุดหยุดลงและมันทำให้ความเป็นประชาธิปไตยมันเสียหายเพราะว่าพอรัฐประหารขึ้นเสร็จเนี่ยมันก็กลายเป็นการใช้อำนาจนะครับเป็นการปกครองที่เป็นคณะบุคคลผู้มีอำนาจในการจัดการแล้วหลายครั้งเนี่ยการเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมและมันสามารถดึงเอาความสามารถของประชาชนทั้งหมดมาใช้ได้ สิ่งที่น่าเสียใจก็คือว่า รัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยเนี่ย เรามีรัฐบาลได้ไม่ต่อเนื่อง มีจากการเลือกตั้งเนี่ยมีแค่รัฐบาลนายกทักษิณเท่านั้นที่อยู่ครบ4 ปีครบวาระ นอกนั้นไม่เคยไปครบวาระมีแต่รัฐบาลทหารเท่านั้นที่ครบวาระเพราะใช้อำนาจในการกดประชาชนอยู่แต่บางครั้งหลายๆครั้งเนี่ยการเรียกร้องที่สุดเกินไปทางออกด้วยการรัฐประหารซึ่งอันนี้มันก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำหรับผมเองผมคิดว่าต้องทำให้มันมีความเป็นประชาธิปไตยให้มากที่สุดแต่ว่าเป็นได้แค่ไหนก็อยู่ที่พัฒนาการของสังคมเริ่มต้นจากการใช้ชีวิตทุกอย่างและให้เอาความเป็นประชาธิปไตยเข้ามาเอาความยุติธรรมเข้ามาเอาความเสมอภาคเข้ามาเนี่ยทุกอย่างมันจะมีกระบวนการเรียนรู้แล้วมันจะเป็นจิตวิญญาณนะครับที่รักประชาธิปไตยของประชาชนทั้งสังคมมันยกระดับสังคมทั้งสังคมให้ลุกขึ้นมาได้ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย มันผูกรัดข้อจำกัดต่างๆไว้มาก ปัญหาที่เราเผชิญกับสภาวะที่มันลำบากหรือแย่นะครับของประเทศเนี่ยที่ประสบภาวะวิกฤตเนี่ยมันก็เกิดมาจากการใช้รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยแล้วก็ต่อเนื่องมานับ10 ปีนะครับเพราะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นปมปัญหาเหมือนกัน ถ้าเราเป็นรัฐบาลเราขึ้นมาเนี่ยเราก็กำหนดไว้แล้วหนึ่งรัฐธรรมนูญเราเนี่ยจะต้องเอาให้แล้วเสร็จนะครับให้ได้ถ้ายังมัวขัดแย้งกันมากแล้วไม่เสร็จ เราก็ต้องกลับไปใช้รัฐธรรมนูญเดิมมีชีวิตอยู่แบบเดิมๆเพราะนั้นเราถึงเรียกร้องว่าต้องเอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จหมายความว่าทุกฝ่ายต้องยอมรับการแก้2มาตรา256วิธีแก้รัฐธรรมนูญนี่ก็เป็นปัญหาแล้วจะต้องทำประชามติกี่ครั้งนี่ก็เป็นปัญหาแล้วนะครับหรือว่าจะใช้คำถามพ่วงอย่างไรนี่ก็เป็นปัญหาแล้วนะครับเพราะนั้น เหล่านี้ก็คือข้อผูกมัดที่รัฐธรรมนูญมีไว้จะผ่านไหมจะผ่าน2สภาไหมจะได้1 ใน 3นะครับของ สมาชิกของสวไหมนะครับผ่าน 20% ของฝ่ายค้านไหมมันมีข้อจำกัดมากมายเพราะนั้นผมคิดว่าต้องปล่อยให้รัฐธรรมนูญมันแก้ไขให้ได้ก่อนผ่านจุดนี้ไปก่อนพอผ่านขึ้นไปแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขทำให้เราเป็นประชาธิปไตยได้มากขึ้นไปอีกถ้าเรายังคุยกันไม่จบตรงนี้แล้วก็ยังถือทิฐิกันเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันก็จะเกิดขึ้นได้ยากถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะมีความเป็นประชาธิปไตย สมบูรณ์ไหมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่สมบูรณ์แต่ว่าประชาธิปไตยมากขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ยผมว่าเราทำได้ คณะแรกคือเรารับฟังความเห็นเนี่ยเราตั้งเป้าไปอันดับหนึ่งก็คือรัฐสภาเพราะรัฐสภาเนี่ยมีอำนาจโดยตรงในการที่จะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนี้ได้เราได้ทำแบบสอบถามนะครับถามไปที่สส ทั้งหมด500คนนะครับถามไปที่สวทั้งหมดทั้ง250คนนะครับตอนนี้เรารวบรวมมาได้หมดแล้วก็รอแต่ว่าเปิดสมัยประชุมสภาปุ๊บเนี่ยเราจะจัดเวทีให้รัฐสภาคุยกันและถก หาข้อสรุปร่วมกันมาให้ได้ซึ่งอันนั้นจะเป็นด่านแรกถ้าตรงนั้นมีทิศทางมันก็จะทำให้เราเห็นได้ว่า ถ้าไประดับไหนผ่านแน่นอนถ้าไปต่างระดับนั้นขึ้นมา มันก็ต้องรุ้นกันต่อนะครับ ทำประชามติ2ครั้งหรือ3ครั้งนะครับเพราะว่าที่ทำไมเราต้องมาพิจารณาเรื่องนี้เพราะว่ามันทำแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินมากประมาณ 3,000 กว่าล้านบวกลบนะครับเพราะนั้นถ้ามันทำ2ครั้งมันก็เหลือ 6,000 ล้านถ้ามันทำ3ครั้งก็ 9,000 ล้านหรือ 10,000 ล้านเพราะนั้นเงินเหล่านี้เป็นเงินสำคัญที่ให้พี่น้องประชาชนมากสมมติเราตัดสินใจทำ2ครั้งแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกต้องทำ3ครั้งไอ้กฎหมายฉบับนี้มันก็ตกไปมันก็เสียหายต่อเราเพราะนั้นเราถึงพยายามที่จะถามซึ่ง จุดที่ยากลำบากก็คือว่าบางทีก็ได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนหรือไม่สามารถจะเป็นจุดยืนยันได้ว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่ต้องเดินจริงๆเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นซึ่งอันนี้เราก็ต้องใช้ดุลยพินิจมากเหมือนกันตัวเลขากกต.ให้ความเห็นมาเนี่ยแต่มันยังไม่ใช่องค์คณะที่เป็นคณะกรรมการกกต.ผมต้องทำหนังสือไปนะครับเรียนประธานกกต.ว่าขอให้ทราบความเห็นว่าขณะนี้กระบวนการที่กกต.ต้องมาเกี่ยวข้องเนี่ยถ้าเราทำเอกสารต่างๆเสร็จยืนยันถ้าครม.มีอนุมัติให้ทำประชามติเนี่ยมันควรจะต้องทำกี่ครั้งถึงจะเหมาะสมนะครับมันก็เกี่ยวข้องกับ เงินด้วยแต่เงินนั้นไม่สำคัญเท่ากับกฎหมายรัฐธรรมนูญให้ผ่านนะอาจจะต้องจ่ายมากแต่ว่าถ้ามันเป็นช่องทางที่ผ่านได้และเป็นช่องทางที่ยอมรับกันได้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับ ที่มันช้าเพราะว่าถ้าตัดสินใจผีผลามเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เราผิดพลาดได้และเราไม่อยากผิดพลาดอีกในขณะนี้ถือว่ารัฐบาลเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเราถึงอยากผลักดันให้มันออกมาเป็นประชาธิปไตยที่สุดไม่มีใครอยากจะออกกติกาที่พันธนาการตัวเองและทำงานไม่ได้ครับมันไม่มีอะไรได้มา 100% หรอกทันทีทันใด รัฐธรรมนูญในโลกประชาธิปไตยเกือบทุกประเทศมันมีพัฒนาการทั้งนั้นอ่ะกว่าจะผ่านมาจนถึงทุกวันนี้มันผ่านเวลามาเป็นร้อยปีนะครับหรือหลายร้อยปีของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันรัฐบาลนี้ไม่มี
ความประสงค์จะเตะถ่วงให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญล่าช้านะครับเพราะว่าถึงแม้รัฐบาลนี้จะยังอยู่ในอำนาจเป็นรัฐบาลแต่ถ้าเตะถ่วงหรือทำให้รัฐธรรมนูญนี้แก้ไขล่าช้าเราที่เป็นรัฐบาลอยู่เราก็ทำอะไรได้ยากภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เราก็อยากทำอะไรได้สะดวกขึ้นนะครับสามารถแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่มีแน่นอนเรื่องการจะเตะถ่วงมีแต่ว่าทำยังไงจะให้มันเร็วที่สุดเราจะทำให้มันเสร็จภายในรัฐบาลเรา4 ปีนี้พร้อมกฎหมายลูกเพื่อหวังว่าการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งที่ใช้รัฐธรรมนูญและกติกาใหม่ทั้งหมดนะครับถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นมันก็จะคลายวิกฤตได้ลงถ้ารัฐธรรมนูญยังไม่เป็นประชาธิปไตยมันก็มีแต่จะรักษาให้วิกฤตการณ์นี้ยังดำรงอยู่และอาจจะเพิ่มมากขึ้น ภายในสิ้นปีนี้เราน่าจะมีบทสรุปได้ว่าเห็นเป็นอย่างไรอาจจะเป็นข้อสรุปชัดเจนเลยหรือเห็นเป็นหลายทางแล้วมีความเห็นต่อเพื่อเสนอให้ครม.ได้ใช้ดุลพินิจในการพิจารณา ผมคิดว่าภายในสิ้นปีนี้คณะกรรมการศึกษาเนี่ยน่าจะจบ ส่วนจะทำการศึกษา เรื่องรัฐธรรมนูญต่อไปเรื่อยๆเพื่อจะให้มันเป็นประกอบเวลามีคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาจะได้ใช้เพื่อเป็นประโยชน์เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวพิจารณาอีกที แต่สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเราจะเสนอครม.ในประมาณไตรมาสแรกเอาผมพูดไตรมาสแรกก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าเราพูดไม่ตรงแล้วก็มีปัญหาอีกนะครับแต่คาดว่าภายในมกรานี่จะทำให้ได้นะครับถ้าเราทำได้มีมติครม.ชัดเจนเนี่ยมันจะถูกส่งไปที่กกต.กกต.ต้องไปทำกระบวนการต่างๆเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าภายในเดือนมกราคมหรืออย่างช้าไม่เกินมีนาคมเนี่ยกระบวนการจากครม.หรือเป็นกฎหมายเป็นครม.ออกประชามติไปน่าจะเสร็จนะครับส่วนกระบวนการต่างๆน่ะมันก็ดำเนินไปตามวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ มีความเป็นไปได้ถ้าเรื่องราวมัน smooth และผ่านได้แต่ถ้ามันต้องมีกระบวนการไปศาลรัฐธรรมนูญมันก็ต้องมีเวลาหยุดแล้วก็อะไรมันก็เป็นไปตามกระบวนการ ผมเชื่อว่าเป้ายาวของเราก็คือว่าภายในเดือนภายใน4 ปีรัฐบาลรัฐธรรมนูญต้องเสร็จ กฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญกฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายเลือกตั้งต้องเสร็จ นะครับผมคิดว่ายังไงก็ตั้งเป้า4 ปีต้องเสร็จเราได้เตรียมการเผื่อป้องกันไว้ก็คือเราให้พรรคการเมืองคุยกันถ้ารัฐพรรคการเมืองเนี่ยเขามีอำนาจในการขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้เราเองเราไม่มีอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถ้าพรรคการเมืองเขาเสนอเป็นวาระเข้ามาแล้วคุยกันแล้วถ้าไม่มีข้อยุติเนี่ยเขาสามารถให้ประธานรัฐสภาเนี่ยเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาได้ว่า อย่างไรถึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอันนั้นก็จะเป็นทางคู่ขนานที่เราทำคู่กันไป ประชามติอันแรกอาจจะบอกว่าควรแก้ไขให้แก้ไขรัฐธรรมนูญไหมในมาตรา256ให้แก้ไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นคำถามนำก่อนแต่ว่าจะแก้อย่างไรเป็นคำถามที่2ต่อไปไหมหรือว่าจะรวบคำถามอยู่ในอันเดียวกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราถามไปที่กกต.แล้วก็คิดว่าจะพยายามหาคำตอบออกมาให้ได้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราพยายามจะเซฟขั้นตอนการทำประชามติโดยมีคำถามพ่วงซึ่งอาจจะไม่ผูกมัดเหมือนแบบเดิมก็ได้แต่ว่าจะทำให้เรารู้ว่าประชาชนคิดยังไงไม่ต้องเสียเวลาทำประชามติหลายครั้ง สองครั้งมันดีสำหรับการประหยัดเงินแต่ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเห็นพ้องต้องกันทั้งศาลรัฐธรรมนูญทั้งทุกส่วนในสังคม นะครับเราทำได้สองครั้งเราอยากทำอยู่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งที่เราเสนอให้มีการทำโดยร่วมกับการเลือกตั้งอื่นได้ไหมเช่นประชามติอาจจะทำร่วมกับการเลือกตั้งอบจ.ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็คิดอยู่แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจเรา 100% ที่เราฟังความเห็นแล้วก็เปิดให้ถกกันของรัฐสภาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจผ่านรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ย ถ้าเรารับฟังเขาแล้วก็เอาเรื่องเขามาช่วยกันพิจารณา ถ้าตรงนั้นผ่านได้ตามที่เขาอยากเห็นเราคิดว่ามันเหมาะสมเนี่ย มันก็ไม่มีอุปสรรคฮะแต่ถ้าเรายังยืนแตกต่างอยู่อันนี้ก็ เราไม่รู้ว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจะเป็นยังไง ยังเป็นประเด็นที่มีข้อเห็นแตกต่างนะครับในการประชุมบางหน่วยงานหรือกลุ่มวิชาชีพเขาก็ยังเห็นว่าจะให้เลือกตั้งสสรทั้งหมดเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเขาอยากให้มีตัวแทนกลุ่มวิชาชีพด้วยเพราะพวกเขาอะลงไปสู้กับการเลือกตั้งเนี่ยพวกเขาไม่มีปัญญาไม่มีเงินทองเพียงพอในการลงไปเลือกตั้งทั่วประเทศเพราะนั้นเขายังอยากให้มีส่วนผสมซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งที่จะต้องสรุปมาให้ได้ว่าควรจะทำยังไงคือขณะนี้ถ้าเราทำตามบางส่วนเนี่ยมันก็อย่างเรียกเรื่องสสรอยากให้เลือกตั้งทั้งหมดก็มีเสียงที่สนับสนุนเรื่องนี้ไม่น้อยแต่ว่า ก็ต้องคำนึงถึงอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูเพราะประชาธิปไตยเป็นเรื่องของเสียงข้างมากแต่ต้องเคารพเสียงข้างน้อยด้วย เป้าหมายรัฐบาลเนี่ยเราคิดว่าเราอยากแก้ไขทั้งฉบับแต่ยกเว้นหมวด1หมวด2นะครับเพราะหมวด1หมวด2เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับรัฐ เกี่ยวกับอำนาจขององค์สถาบันพระมหากษัตริย์เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่ง เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันเราเชื่อว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ประทรงเป็นที่ สักการะบูชาของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความแตกต่างและก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งเนี่ยเราถึงว่าเรื่องนี้ไม่ควรไปแตะผมคิดว่าถ้าไม่แตะเรื่องนี้ทุกอย่างมันจะจบลงได้ด้วยดีวันนี้พรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคการเมืองต่างๆเนี่ย เราสามารถมาเป็นรัฐบาลครั้งนี้ได้ด้วยการแยกสลายความขัดแย้งเดิมที่เป็นการขัดแย้งสีเสื้อเราไม่อยากเห็นความขัดแย้งใหม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าความขัดแย้งเนี่ยมันให้บทเรียนที่เจ็บปวดกับเราว่าเรา อยู่ในความขัดแย้งแล้วเราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วเราก็สูญเสียโอกาสในการที่จะทำให้ประเทศพัฒนาไปเป็นเวลา10 กว่าปีเราไม่อยากเห็นสภาพแบบนี้อีกนะครับ
รัฐบาลเริ่มต้นที่โลกของความเป็นจริงอยู่กับความเป็นจริงแล้วพัฒนาจุดบกพร่องจากความเป็นจริงให้มีอะไรที่ดีขึ้นรัฐบาลไม่ได้มองสิ่งที่เป็นความฝันแล้วก็อยู่กับความฝันแล้วก็ทำให้ความฝันนั้นบรรลุได้ยากลำบากแม้มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในบางส่วนบางด้าน
ก็รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ต้องคำนึงถึงคุณค่าวัฒนธรรมของสังคมไทยของความรู้สึกนึกคิดของประชาชน พัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปก็ต้องฟังเสียงประชาชนและผมอยากเห็นรัฐธรรมนูญที่เคารพในสิทธิเสรีภาพของคนและก็ผดุงความยุติธรรมนะครับความเท่าเทียมกันในการดูแลคนทุกส่วนเท่าที่ทำได้เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยสังคมมันไปไม่ได้ ผมก็อยากเห็นรัฐธรรมนูญที่มันผ่านให้ได้คราวนี้ มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นกว่าเดิมถ้าทุกคนไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเสร็จแน่นอนแต่ถ้าเอาตัวเองเป็นใหญ่เป็นศูนย์กลางทุกคนก็ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นอยากเป็นแล้วไม่คำนึงถึงความร่วมมือกันในความหลากหลาย มันยังไงก็ไม่เสร็จ เพราะนั้นชั่งใจเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับเอาให้รัฐธรรมนูญเสร็จ ก็ยกเลิกความเป็นศูนย์กลางของตัวเองแล้วมาช่วยกันแก้ ถ้าเป็นไปตามความฝันผมเราฟังทุกส่วนเนี่ยทุกส่วนเป็น stakeholder มีโอกาสเข้ามาร่วมกันคิดในจุดที่เขาคิดว่าดีที่สุดที่เขาอยากได้มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรจะมารัฐประหาร นะครับแต่ถ้ายังยืนยันอยู่ในความคิดเห็นที่แตกต่างกันแล้วก็ยังทำให้เกิดความขัดแย้งถกกันไม่รู้จบเนี่ย <laughs> หนทางมันก็คงจะเป็นแบบเดิมมันก็จะสะดุดหยุดลง เราตั้งใจจะทำให้ได้อย่างนั้นแล้วก็มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นเพราะเรา ทนความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการมีรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมานานพอสมควรแล้วมันสร้างความเสียหายให้ประเทศอยากให้รัฐธรรมนูญมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นก็ต้องร่วมกันทำให้มันผ่านให้ได้ ร่วมกันทำให้ผ่านให้ได้ก็ต้องไม่ยึดเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลัก เอาความต้องการของตัวเองไปร่วมกับคนอื่นและหาจุดที่ร่วมกันมันก็จะผ่านได้ถ้าคนส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันสังคมมันก็เดินได้ นะครับ